พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
พี่เมอร์กครับหาอะไรอยู่ครับ
อาริโก้
ไหนน้องเมย์ครับไหนให้พี่ๆดูหน่อยเร็วหนูถืออะไรอยู่ครับ
วงวาลิโลคุคลิโล
อ๋ออันนี้โคคาริโลนี่นะ
Okay.
ก็วาลิโล
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็นี่นะครับวันนี้เราเอา lego ของเราเนอะออกมาทำการตรวจเช็คนะครับก็คือว่าจะเอามาดูว่ามีอะไรหลงเหลือให้เราเล่นบ้างนะครับต้องบอกว่า lego เราเยอะมากนะดูนี่อันนี้ก็เป็นเรือนะพี่เมิร์กอันนี้เป็นเรือที่จริงแล้วเราประกอบประกอบมาเนี่ยนะครับ เป็นเรือขนตู้นั่นเองนะครับมานะครับดัดแปลงมาอะไรครับ
เพื่อนๆนี่มีชุดเกราะ
อันนี้ไอรอนแมน อันนี้คืออะไร
ชุดชุดทหาร
ไหนชุดอะไร ชุดทหาร
ก็มีอาวุธ
โอ้นี่นะครับอ่ะให้เพื่อนๆดูก่อนเยอะมากหลายซองมากเราแยกไว้เมื่อก่อนเราเล่นเราเล่นเป็นอะไรนะพี่เมิร์กเมื่อก่อนเราเล่นเป็นรถขนตู้เนอะรถเทรลเลอร์ขนตู้นะครับ
นี่
ไหนพี่เมิร์กดูดิไหนนี่นี่อันนี้หางครับด้วย
อันนี้ก็อีก
ดูหางสองเพลาหน่อยพี่เมิร์กมาดูหางสองเพลาอันนี้น่าจะเป็นหางที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับที่เหลือไว้เนอะพี่เมิร์ก
มันเป็นหางมันเป็น
อันนี้เป็นหางคือเราวัดสเกลมาเนี่ยเป็นตู้สี่สิบนะครับนะ ใส่ได้แค่ตู้สี่สิบนะครับบอกก่อนนะว่าตู้สี่สิบห้าเนี่ยเรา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 ใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับนะ พี่เมิร์กครับให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่อันนี้คือรถหัวลากเรานะหัวลากที่เราทำไว้นะครับมานี่นะครับโอ้สวยมากเลยนะ
ตัวนี้มันติดอะไร
อ่าอันนี้ก็เป็นสปอยเลอร์นั่นเองนะครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เหลือเหลืออยู่แค่นี้ละเหลืออยู่แต่ส่วนหัวแล้วนะครับอ่านะครับส่วนท้ายที่เป็นเอ่อหาพาไอ้เพลาพ่วงนี่ก็หายไปแล้วนะครับ
อันนี้เหรอ
นี่โอ้อันนี้ก็เป็นสามเพลา อันนี้ก็ใส่ได้นะครับใส่ตู้สั้นได้นะครับตู้สี่สิบได้เลย สวยมากอันนี้นี่ประกอบเสร็จแล้วนะพี่เมิร์ก นี่นะพี่เมิร์กนี่อันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับแต่ก็หายไปแล้ว อ่ะพี่เมิร์กกำลังประกอบนะ เรามีเซตเซตอะไรนะพี่เมิร์กเขาเรียกว่าเซตก่อสร้างนะ เซตก่อสร้างนี่เราก็ประกอบไปเยอะเลยนะฮะ
เอาเยอะเลยเนี่ยมา
อย่างคันนี้ก็ทีแรกน่าจะเป็นรถรถดำนะพี่มึงนะ อันนี้เป็นรถดำนะครับแล้วก็ไปแล้วครับอันนี้เป็นอะไรรถอะไรพี่เมิร์ก
ไม่รู้น่าจะเป็นรถไฟ
อันนี้เอาโฟกลิฟต์นะเนาะเป็นโฟกลิฟต์แล้วก็มีรถอะไรอีกครับ
เป็นปะน่ะลบไม่เป็นหรอก
นี่อันนี้รถตักแน่นอนอันเนี้ย
อืมนี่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 
อันนี้รถตักอันนี้ก็เป็นรถเหมือนเดิมครับเออรถดำรถดำนะครับ
ดำ ดำ
นี่
อันนี้
นี่อะไร อันนี้น่าเป็นรถเคน นี่อ๋อคันนี้นี่นี่นี่คันนี้ครับ รถลากตู้นะครับคันเล็กๆนะน่ารักมากอันนี้เป็นรถโรเบตเรามาดูหางกันนิดนึงนะครับคันนี้มันจะเป็นหางคู่กันนะประกอบไว้นี่นะครับโรเบตโรเบตนี่โรเบตจะมีหลายล้อนะครับไว้ลากตู้นะ หางสั้นๆนะครับแต่ตอนนี้ก็กระจายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่
นอ นี่ ผมไม่ได้ประกอบอย่างนั้นพี่เมิร์ก รถจะลากไงมันต้องวันนี้ต้องตามหลังแล้วต้องพ่วงอย่างนี้แล้วก็ลากไปนะครับแล้วอันนี้ถุงอะไร โอ้นี่ก็ถุง lego เยอะมากอ่ะ ดูดิ อ่าดูในกล่องนี้กล่องนี้มีอะไรบ้างพี่เมิร์ก ยางนะจะเป็นยางล้อโอ้โหแต่ว่าเป็นตัวเพจนี่เยอะแยะมากมายนะ นะอันนี้ครับดูไม่นุ่นครับกำลังกำลังดูถุงนึงนะ ไหนโอ้โหดู ส่วนประกอบชิ้นส่วนเยอะมาก นะครับโอ้โหดูดู
ป๊า
ไหนครับพี่เมอร์กดูดูดูหน่อยพี่เมอร์กถืออะไรมานี่คืออะไร
ตัวต่อเลย
อ๋อดูต่อ lego เหมือนกันนะครับโอ้โหเป็นอะไรมั่งรู้ด้วยเต็มไปหมดเลย ครับอ่ะไหนพี่เมอร์กจะประกอบอะไรครับ ประกอบไฟท้ายเหรอ ใส่ได้ปะ
นี่ไง
ไหนนะเฮ้ยมันไม่เหมือนกันพี่เมอร์กสลับข้างสลับข้างสลับข้าง สลับข้างนะไหนใส่ไปไหน พี่เมอร์กไปเจอชิ้นส่วนน่าจะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับนี่พี่เมอร์กก็มาใส่นะครับ
นี่ต้องบอกว่า
โอ้
ถ้า
โอ้โหดู
ป๊า
นี่คือ
อันนี้อันนี้ประกอบด้วย
แผนผังนะแผนผัง
ป๊าป๊า
ครับ อ้าววางไว้ลูกพี่เมิร์กแล้วแล้วตู้คอนเทนเนอร์เราหายไปไหนนะ
ไม่รู้
รถเอ้ยอันนี้เป็นชิ้นส่วน lego ที่เราสุ่มมานะที่เป็น lego ทหารนะ
โอ้โห
เหลือแค่นี้แล้ว
ในนี้เต็มเลย
อันนี้หาอะไรอยู่ครับพี่เมิร์ก
ตามหาตู้คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์ของเรานะครับกี่ตู้เนอะไม่รู้อะหายไปหมดแล้วเฮ้ยนี่ไง นี่น่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์พี่เมิร์ก
ใช่ใช่
เฮ้ยเราเจอเราเจอเศษส่วนของตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วครับสองชิ้นนี่
แมวโดนแกะครับ
อันนี้น่าจะ
น่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์แน่นอนแหละดูจากลักษณะแล้วเนี่ย
อันนี้ ที่ไปตู้คอนเทนเนอร์
ไหน เออใช่อันนี้เป็นฝาตู้นะพี่เมิร์ก
ใช่อันนี้หนูเชื่อว่าน่าจะเป็นกำแพงป๊าป๊า
ไหน
กำแพงตู้คอนเทนเนอร์
เออกำแพงตู้เนอะอันนี้น่าจะเป็นฝาปิดด้านบนนั่นแหละนะ
ทั้งดี
เออน้องเมฆอะไรครับเนี่ย คืออะไร เอฟ สิบหก ใช่ไหมเครื่องบินใช่ปะใช่ไหมครับ โอ้เครื่องบินนี่น้องเมฆไปเอาเครื่องบินมาโชว์นะครับโอ้โหดูชิ้นส่วนนะครับ
อันนี้น่าจะเป็น ของประกอบ
ไหน
เนี่ยมัน
ทำไหน
ประกอบตรงนี้
อ๋อประกอบข้างตู้นะเออไม่แน่นะพี่เมิร์กนะนี่น่าจะใช่นะครับนี่ นี่ครับใส่
เป็นจ้า
ใส่ยังไงล่ะพี่เมิร์กอ่ะพี่พี่เมิร์กใส่ให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่เราได้ข้างตู้คอนเทนเนอร์มาแล้วแล้วเราจะหาครบไหมเนี่ยพี่เมิร์กแค่ตู้ตู้เดียวน้องเมย์ครับอ๋อน้องเมย์ไปเจอเบเบด
โก โก
โอ้ ไม่ไงเราวันดูดีโกชูนะครับนี่เอาเอา
เจ็ดสี่ทู
อ่ะนับนับ
วันโก
โอ้โหโกชูดโกชูด
ไอโกโก โก โก บอ
นี่นะครับตอนนี้พี่เมิร์กกำลังไม่รู้เลยนะอะไรอะไรที่มันใส่ได้แล้วก็ใส่ไปนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาเป็นตู้คอนเทนเนอร์จะเป็นรูปแบบไหนนะครับ อ่ะใส่ไปอ่ะไปหาชิ้นส่วนมา
ใช่
อ่ะได้แล้วอ่ะ ประกอบ
สีดำ
เออพอแล้ว ได้ไหมเจอไหม ตอนนี้เราต้องหาอันนี้ก่อนนะพี่เมิร์กนี่หาสองอันนี้ก่อน นี่ที่ที่เป็นสองตัวนี้นี่ ฐานสองฐานสองยาวนี่เอามาหามาเร็ว
นี่
ไหนอ่ะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ่ะพี่เมิร์กถูกแล้วลูกอีกตัวหนึ่งแบบนี้ตัวหนึ่งนี่ ตัวหนึ่งหาเร็ว อ่าใส่มาอ่ะพี่เมิร์กใส่ดีๆเป็นการตัวหนึ่งอยู่ไหน โอเค นี่เราได้เราได้ฝาตู้เอ้ยเราได้ข้างตู้แล้วครบแล้วยัง อีกหน่อยนึงเอาพี่เมิร์กใส่หน้าตู้ลูก ปุ๊บกดลงมานี่เราได้ฝาตู้แล้วนะครับอ่ะพี่เมิร์กหาหาปิดฝาบนเมื่อกี้ฝาบนไปไหน
นี่นี่นี่
ปึ๊บอ่าต้องประกอบให้มันแน่นก่อนนะครับ อ่าเราจะใส่ฝาได้นะครับ อ่าใส่ไหนไหนไหนเพื่อนๆดูหน่อยอุ้ยขาดขาดตัวตัวนี้ ตัวแปดตัวแปดตัวแปดหาก่อนนี่ไงเจอพอดี ไหนดูสิ
นี
นี่เรียบร้อยนะค่รับตู้คอนเทนเนอร์เราเอาฝาปิดหน่อยฝาปิดหน่อย โอ้ยพี่เมอร์กใส่ไม่แน่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับพี่เมอร์กใส่พี่เมอร์กใส่แล้วมันเพเยอะนะครับ ยังไม่แน่นอ่านี่เรียบร้อยนะครับสมบูรณ์แบบตู้คอนเทนเนอร์ตู้สั้นเราครับจะสำเร็จแล้วเอาพี่เมอร์กใส่ฝาตู้หน่อย อ่าใส่ฝาตู้แล้วปิดปิดฝาตู้หน่อยนี่ดูฝาตู้ดูสิเฟี้ยวมากเลยฝาตู้เป็นแบบสองชั้นนะครับนี่เฟี้ยวๆเลย อ่ะกดเฮ้ยฝาประตูตู้หายอันนึงครับ
อันนี้หาเลย
ไปหาฝาประตูตู้ก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับดู
เสร็จแล้ว
เฟี้ยวไหมนี่นะครับอาพี่เมิร์กฝีมือการประกอบตู้คอนเทนเนอร์นะไม่ง่ายสวยไหม
ไหนมาเปิดให้เพื่อนดูด้วยนี่มันเปิดไง
สวยครับ ไหนไหนไปด้านหน้า
นี่
นี่เดี๋ยวให้พี่เมิร์กเปิดให้ดูครับมันเปิดตู้ได้นะ แต่ว่าฝาตู้มันเป็นแบบสี่ฝานะครับนี่ นี่นะครับบรรจุได้ของจริงนะข้างในอ่านะให้เพื่อนดูด้านใน นี่นะข้างในก็บรรจุได้นะเพื่อนๆดูก่อนดูก่อนตู้คอนเทนเนอร์เราเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะพี่เมิร์กอย่างสวยงามครับเฟี้ยวๆเลยอ่ะปิดฝาตู้ให้เพื่อนดูทีนึง นี่นะครับนี่ปิดฝาตู้ก็เป็นอย่างนี้นะนี่ให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่นะครับตอนนี้ครับพี่เมิร์กไปเจอรถมาหนึ่งคันนะครับ ไหนพี่เมิร์กให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็วเป็นรถแบบไหน อันนี้นะครับน่าจะเป็นรถที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับที่เหลืออยู่นะตอนนี้นะพี่เมิร์กกำลังเอาอันนี้เอาตู้ขึ้นหางนี่เพื่อนๆเห็นไหมเวลาใส่บนหางมันจะพอดีนะครับที่จริงแล้วเรามีอยู่หลายตู้นะครับอ่ะอันนี้เรามา sample ให้ดูก่อนนะครับใส่บนหางแล้วมันพอดีเลยนะพี่เมิร์กนะ สวยมากอะดูสิรถคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบที่สุดมันคู่กับหางอันนี้แหละครับต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าส่วนประกอบเนี่ยมันหายไปแล้วเดี๋ยวไปประกอบสักครู่หนึ่งนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนเนอะต้องไปหาตัว ตัวลากหางถ้าเกิดนี่ครับอ่ะเพื่อนๆดูนะถ้าเกิดประกอบเสร็จแล้วปุ๊บมันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวไปประกอบก่อนนะครับสักครู่นึงลากได้จริงๆนะเพื่อนๆโหเมื่อก่อนนี้เรามีหัวลากนี่ประมาณสามถึงสี่คันเลยนะครับนี่ลากตู้ลงท่ากันสนุกเลยนะครับ นอดูสิบล้อเราแล้วนอน
หัวหนักเรา
นี่เท่ไหม เท่มากนะครับนี่หัวลากหัวลากหัวลาก นั่ง นี่ นอดูถอย โอ้สวยนะพี่เมืองนะนี่มอนมาแล้วครับนี่ดู นี่ <laughs> เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวกลับไป นี่ถอยหลังมาแล้วครับนอ นี่ครับตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่แล้วนะครับพี่เมิร์กเอาตู้มาลงท่านะครับ
เปิดตู้เร็ว
นี่ เปิดตู้ก่อนนะครับ รถตู้ทำอะไรพี่เมอร์
กดตู้ตู้
เอาบรรจุของนะครับโอ้โห
ใช้รถ
เรือเราอันนี้เรือขนตู้เรือขนตู้ โอ้โหนี่ทีมงานมาแล้วโฟล์คลิฟต์มาแล้ว
รถลิฟต์ รถลิฟต์มาแล้วจ้า
นี่ครับรถดำรถดำ รถดำมันดำหายนะครับนี่รถดำ เออรถดำน่าเทเท ยกของเหรอลูก ตอนนี้พี่เมิร์กนะครับกำลังยกของขึ้นรถอีกคันหนึ่ง โอ้เรียบร้อยครับรถใส่รถปิกอัพไปแล้วไปแล้วครับปิกอัพไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ โอเคต่อไปเป็นการยกตู้ขึ้นเรือพี่เมิร์ก
จะต้องใช้รถคัน
ตอนนี้พี่เมิร์กกำลังปิดตู้ครับ
เจ็ด เจ็ด
โอ้โหลากตู้ขึ้นท้ายเหรอลูก
อืมอุ้ย อุ้ย มันติดอันนี้
ขึ้นได้ไหมครับ อยู่ตรงนี้เหรอถอดออกนี่ถอยมาจอดข้างเรือเล็ยเหรอ
เจ ด
โอ้โหเอาโอ้ยเอาตู้ขึ้นเรือเลย
เจ็ด เดี๋ยว
เอ้ย
เอ็ง
เอ้ยขึ้นอย่างนี้ได้เลยเหรอพี่เมิร์ก
จะว่าไงจะว่าไงต้องใช้รถ
ครับ รถอะไรครับ
ใช้รถลำโพงนี้
ตัวพวกนี้มาทำอะไรครับ
ต้องยกตู้ขึ้น
ยกตู้ขึ้นเรือเลยครับเอาแล้วครับใจพวกนี้ตู้ขึ้นเรือยกด้านไหนลูก ด้านไหน
โอ้
โอ
ย้
ระวังระวังระวังเดี๋ยวตู้ตกเรือ
เออ ขึ้นเรือแล้ว
อ๋อ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นยัง
ขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วครับ โอเคโอ้ตอนนี้ตู้อยู่บนเรือแล้วอ่ะนี่ต้องต้องใส่ให้ตรงล็อกพี่เมิร์กอันนี้ข้างหน้าตู้ยาวอ๋อตัวนี้รับนี่ใส่ตรงนี้ นี่ครับอ่ะ กดลงมานิดเดียวเห็นไหมมันจะแน่นอ่ะมันเห็นไหมเพื่อนจะไม่ขยับนะครับเพราะว่าเรามีเต้าล็อกนั่นเอง
ไปแล้วไปแล้วค่ะ
โอ้เรือออกแล้วครับโอ้ เรือออกแล้วโอ้เรือไปแล้วครับ อ๋อโอ้โหเรือ
มันกลับมาว่า
เรือ
ไป
โอ้เรือ
ไปเอาใบไปเอาใบเสร็จมา
เรือเท่มาก นี่ดูครับเรือเท่มาก
เราไปเอาใบเสร็จเรือไปเอาใบเสร็จ
อ๋อ เรือถึงหน้ายังครับ
ถึงแล้ว
เรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นกระบวนการนะจบเสร็จสิ้นนะครับในการบรรจุตู้นะ แล้วก็ขึ้นเรือนะครับแล้วก็เรือออกนั่นเองนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับคลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปแล้วคร
บ๊ายบาย
ับ